นัดถามดูคำถามนะ
จับเจมไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจมมันร่วง
จริงๆหรอเธอไปไหนมา
ไม่ได้อัดหลายเทปไง
ผู้จัดเลยนะครับ
ครับ
คนจริง อันนี้ลิปสติกชน
โอเคเรื่องนี้ครับ Two Worlds ครับ
ครับ
ได้ได้เริ่มที่จะได้ดูกันแล้วเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
ใช่
ใช่เพราะว่า
ครับ
ยังไงคะเราแบบว่าบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยกันมานะคะ ก็ ยี่สิบเอ็ด นี้จะได้ดูแล้วนะคะที่ ไอ ชี อี แล้วก็ไม่ใช่ดูตอนเดียวด้วย ยี่สิบเอ็ด นี้ดูทีเดียว สอง ตอนเลย
ใช่
ค่ะ
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่บ้างครับสำหรับเรื่อง Two Worlds
อ่ะเดี๋ยวให้ทางพี่เขตกับพี่เคสดีกว่า
เออจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่มีความซับซ้อนมากครับด้วยด้วยเนื้อหาด้วยด้วยด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในนิยายเองเนี่ยก็ก็มีความเอ่อลำบากนิดนึงในการที่ที่จะเอ่อเล่าเรื่องแต่เราก็พยายามทำแล้วพยายาม craft ออกมาให้มันดีที่สุดครับแล้วก็เอ่อย่อยให้ให้เข้าใจง่ายๆในในในทุกทุกภาคส่วนครับ
แต่ข่าวว่ากองนี้ต้องบุกป่าฝ่าดงพอสมควรในการถ่ายทำความยากลำบากมากน้อยขนาดไหนอ่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่เพชร
อ่าเยอะเหมือนกันครับ เพราะว่า อ้างอิงจาก นิยายอะครับ มันก็เลยต้องต้องลุยหน่อย แต่ว่าเพื่อให้ได้ภาพที่สวยแล้วก็ให้นักแสดงเข้าถึงบรรยากาศ
ครับ
ตัวแสดงอะไรเงี้ยก็ก็ต้องทนกันครับ
จริงๆ ถ้าเรื่องความยากเจมว่าต้องต้องถามนักแสดงด้วยเพราะว่า
นี่ไงจะจะเข้าอยู่
เออถาม
ครับ
ยากไหมพี่แม็กซ์พี่นัทสำหรับกองของเรา Two Worlds
ก็ค่อนข้างยากครับ แล้วก็เหมือนกับ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยครับผมเพราะว่าใน location ต่างๆเนี่ยมันจะมีความยากแตกต่างกันเนอะบางบาง location ที่ถ่าย มีในถ้ำอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนกับปากทางเข้าถ้ำก็จะลำบากนิดนึงนะในการขนย้ายอุปกรณ์ขนย้ายตัวของนักแสดงทีมงานลงไปข้างล่างครับผมหรือว่าอีกบาง location หนึ่งที่ต้องถ่ายกับน้ำตกอะไรเงี้ยครับผมที่ที่ ที่ต้องรับหน้าเราจากทางน้ำหรืออะไรอย่างนี้กล้องก็ต้องตามเราไปในน้ำเช่นเดียวกันครับผมก็เป็นค่อนข้างยากครับ แต่ว่าก็ได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็สนุกมากๆครับ ใช่ใช่ไหมนัท
ใช่ครับ บอกเลยว่าแบบทีมงานทุกคนทำงานกันหนักมาก
ใช่ครับ
Two Worlds ครับ
เพื่อจะให้ได้ซีรีส์เรื่องนี้มานะครับผมก็เต็มที่ที่สุดเลยครับ
ใช่ครับ
อย่างตัวละครตัวนี้มันก็มีความซับซ้อนพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
ยากไหมครับ
ครับค่อนข้างซับซ้อนครับผมเพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยต้องต้องเล่นสอง character ครับผมเพราะว่ามีสองโลกด้วยกันนะครับ ก็ต้องเหมือนกับก็ต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรครับผมในการแบ่งแยกตัวละครออกมาให้ชัดเจนครับผมให้ให้คนดูได้รับรู้ถึงว่าเอ่อตัวละครแต่ละโลกเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็พวกเส้นเรื่องครับมันจะเหมือนกับขนานกันแล้วก็จะมาตัดกันอะไรต่างๆครับผมทำให้เล่าเรื่องค่อนข้างยากพอสมควรครับก็ทำให้ทำให้ เออมันมีมิติของเรื่องนี้มากขึ้นครับใช่ใช่
คนอื่นบ้างค่ะเกมกระจายเลยคนอื่นนักแสดง
อ๋อ น้องๆนักแสดง
อ่ะ
เป็นใครเอาการการมาภูผา
ยังไง
ครับก็สำหรับตัวภูผาก็จะมีความเอ่อต่างกันอยู่นะครับโลกหนึ่งโลกสองแต่ว่าจะเป็นความแตกต่างที่เขาเรียกว่าไม่ต่างกันมากขนาดนั้น
ครับ
แต่จะเป็นเรื่องของ story มากกว่าเพราะโลกหนึ่งโลกสองมันมีความต่างกันเยอะมากเลยครับผมคนละที่เรียกว่าคนละขั้วเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าส่วนตัว character ก็มีความใกล้เคียงกันครับผม ครับ
ครับก็
ไป
เจ้าเป็นไง
สำหรับผมก็
รับบทเป็นอะไรเอา
รับบทเป็นเจ้าครับ ก็สำหรับเจ้าเองผมว่ามันเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้อะครับ ความที่เขาต้องห้าวต้องต้องดูว่าเขาแข็งแกร่ง แต่จริงๆเขาบอบบางอยู่ข้างในครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันได้ถึงอารมณ์เยอะมากก็อยากให้ติดตามเรื่องนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด นี้แล้วที่ไอชีอีเท่านั้นครับผม
เออเก่งนะเนี่ย
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นความเป็นความน่าสนใจตรงไหน
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจตั้งแต่นิยายแล้วค่ะ เพราะว่านิยายเนี่ยค่อนข้างเป็นนิยายที่เขาเรียกว่าซับซ้อนแล้วก็การเล่าเรื่องหรืออะไรก็ตามเนี่ยค่อนข้างลึกพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาทำเป็นซีรีส์เจมส์ก็ว่ามันก็น่าจะได้เอ่อในอีกมิติหนึ่งที่ซีรีส์วายบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แล้วก็เอาจริงๆเรื่องการถ่ายทำเรื่องของแบบอุปสรรคต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งของกองของเรา แล้วก็เราว่าถ่ายทำออกมาหลาย ๆ คนก็น่าจะได้เห็นใน teaser หรือว่า trailer แล้วก็ในตัว episode จริง ๆ ทุก episode ก็ภาพสวยแบบนั้นเลยค่ะ
ต้องบอกว่าจริงอยากให้อยากให้ดูด้วยหลาย ๆ องค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อองค์ประกอบทางภาพนะคะที่ที่ที่เราก็มั่นใจว่าสวยแหละนักแสดงที่เทกันเต็มที่ทุ่มกันเต็มพิกัดนะคะ แล้วก็แบบพยายามเป็นตัวละครจริง ๆ คือจะจะจะเห็นในอีกมุมหนึ่งของการแสดง แล้วก็ในเรื่องของของเรื่องราวที่ซับซ้อนต้องบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พัวพันซับซ้อน แล้วก็อาจจะทำให้คุณเสียน้ำตาไปกับเรื่องนี้และตกหลุมรักตัวละครไปพร้อมๆกันได้ก็อยากให้ลองติดตามค่ะ
เส้นเรื่องนี้ดูไม่ยากใช่ไหมฮะ
ว้ายยากไหมยากสิ
ยากสิแต่ว่าเชื่อว่าคนดูแล้วจะเข้าใจอ่า
ทางไอซีค่ะ
ไม่ไม่จริง ๆ ต้องบอกว่าผมว่าหลาย ๆ คนถามหาครับว่าแบบวงการซีรีส์วายมันจะไปถึงไหนอ่ะมันจะมาถึงแบบนี้แหละ คือผมว่าหลาย ๆ ส่วนมันอาจจะมีชิ้นงานองค์ประกอบบางอย่างที่แบบคนคุ้นเคยบ้างไม่คนคุ้นเคยบ้างอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าพอมาประกอบรวมกันอยู่ในเรื่องนี้มันจะเป็นรสใหม่ ๆ ของอุตสาหกรรมบันเทิงแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นรสซีรีส์วายที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะแล้วก็ผมว่าตอนนี้ทุกคนเห็น trailer แล้วกำลังจะได้เห็น อี พี ศูนย์วันนี้ แล้วก็ อี พี หนึ่ง อี พี สอง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ รับรองครับว่าตอบโจทย์ตลาดแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแฟนๆชาวไทยนะ แฟนๆต่างประเทศรอกันอย่างมากๆเลยครับสำหรับ Two Worlds เรื่องนี้ที่ไอชีที่เดียวครับผม
ครับผม
ฝากเลยค่ะติดตามกัน
อ่ะอันนี้ทางนี้ก่อนนะ
ก็อยากจะฝากให้แฟนๆ ทุกคนติดตามนะคะ ไม่ว่าทีมงานตั้งใจแค่ไหน ถ้าแฟนๆ ไม่ไม่สนับสนุน ไม่ได้ติดตามเนี่ยบอกก็คงไม่ทำให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็อยากให้ติดตามด้วย อยากให้คอยให้กำลังใจทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนจะได้เสพเรื่องราวสนุกๆนะคะ กับ Two Worlds แน่นอน
ไม่ใช่เฉพาะคอนเทนต์นะครับ กิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ รับรองว่าเหนือกว่าเต็มกว่า แล้วก็เต็มอิ่มเต็มประสบการณ์แน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เป็นสมาชิก วี ไอ พี ของ ไอ ซี ด้วย รับรองว่าได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนเลยครับผม
ครับผม
Two Worlds ครับผม ไอ ซี อี ทีเดียวเท่านั้นครับผม
เย้
เอา